พ่อสวัสดี FC หน่อยพ่อสวัสดี FC ก่อน
สีเหลือง
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดี FC ค่ะ ตอนนี้ตอนเช้าๆนะคะพ่อ นั่งสานตะกร้าหนาวไหลค่ะพี่น้อง อยู่ที่หน้าบ้านอยู่ที่หลังบ้านครูพันธุ์นี่แหละค่ะ ตื่นขึ้นมาตอนเช้าๆอากาศหนาวมากเลยค่ะชัยภูมิ หนาวหนาวค่ะพี่น้อง พ่อก็จะนั่งสานอยู่ตรงนี้แหละที่เคยสานอยู่หลังบ้านค่ะ แมวก็ร้อง พ่อนี่สานหน่วยมันดิ อันนี้สานหน่วยตะกร้าด้วยค่ะพี่น้องสานหน่วยตะกร้า
หลง
ก็ขอบคุณ FC หลายๆด้วยค่ะที่เขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อง่าม ชมชื่นค่ะ วันนี้อากาศหนาวมากเลยค่ะ พ่อสานเบิดตอกพอดีแหละ หมดตอกนี่จะได้หลายบ่พ่อ
ฮะ
หมดตอกสองเส้นนี้จะได้ถึงเยอะไหม ได้ถึงตรงนี้ไหม
ฮอดอย่างคุณเนาะ
เหรอ
ฮอดนี่
เหรอใช้กี่คู่พ่อตอกอ่ะ ไอ้ลูกหนึ่งใช้กี่คู่19 เส้นมันบ่
เออ
ใช้19 เส้น
18
18 เส้น อ๋อ ใช้18 เส้น อากาศหนาวอากาศหนาวชัยภูมิอากาศหนาวค่ะพี่น้องเอ้ย หนาวหลาย
แข็งอยู่ฮะ
ฮะ
แข็งดี ต
แข็ง
ตกซ้อนนะแข็ง
ตอกซ่อนมันแข็ง ถ้าแข็งแล้วมันทำดีหรือไม่ดีพ่อ
ก็ดีละ
เหรอ
เฮ็ดได้
เหรอ โอ้ยอากาศหนาวพี่น้องเอ้ย หนาวได้หนาวดีพ่อไม่ได้ลงไปนั่งศาลข้างล่างบ่ศาลบ่คักติ
ฮะ
ศาลข้างล่างไหมพ่อ
ฮะ
นั่งศาลข้างล่างไหม
บ่
ไม่คักเหรอพ่อ
บ่ดี
ไม่ดีเพราะอะไรไม่ได้เหยียบขา
อืม
ถ้ามีโต๊ะสาน ก็จะดีสานกับพื้นไม่ดีใช่ไหมพ่อ สานกับพื้นทำให้ปวดหลังใช่ไหม อันนี้สานไหลอย่างพ่อ ลายขัด
เนี่ย เลยขัด
ลายขัดธรรมดา สานลายขัดธรรมดาเด้อค่ะ สานลายขัดธรรมดา
ถ้า เด็กตาน้อย
ฮะ
ถ้าได้ห้าหกหน่วยนึง
เหรอ
ที่เบิดตอกแล้วสิ
โอ้ได้เยอะมากเลยที่พ่อสานไว้อ่ะ
เดี๋ยวได้หกหน่วยนึง
6 ลูกเหรอ
ไม่ได้พอ10หน่วย
โอ้ก็ยังสานไม่หมดไง
บ่หมดมันก็ตก มันตกนี่เลย ตาน้อยตา วิสานเข้า
หืม
กดเข้า
กดไม่เข้า พ่อไม่เอาน้ำใส่เลย
ฮะ
เอาน้ำใส่ไหม
ไอ้ก็
เอาน้ำใส่ไหม
บ่
เพราะอะไรมันพอแล้ว
ได้ใส่ลูกน้ำเท่า
เหรอ ตอนเช้ามันโดนหมอกเหรอพ่อ จะใส่น้ำตอนไหนพ่อ
มันเย็น
เหรอ
มันเย็นบ่ใส่
เหรอ เพราะว่าตอนเย็นตอนกลางวันมันสานบ่เข้าติ
นี่ก็ใส่คือกันก็ที่ใส่บ่ซั่น
เหรอ เหรอ
บ่อยากใส่
เหรอ ค่ะนี่ก็เป็นวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงนะคะ ของคุณพ่อ วิถีพอเพียงแบบคุณพ่อง่าม ชมชื่น สืบสานภูมิปัญญาด้วยค่ะพี่น้อง วันนี้อากาศชัยภูมิหนาวมากเลยค่ะ พ่อก็ใส่เสื้อกันหนาวแล้วก็มานั่งสานอยู่หลังบ้านค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ตื่นขึ้นมาก็มาสานตะกร้าเลยค่ะพ่อ เมื่อวานนี้พ่อก็ไม่พ่อก็ไปหาหมอค่ะ
เออ
แล้ววันนี้ครูพันธ์ก็จะพาไปอีกค่ะ เดี๋ยวเช้าเช้านี่แหละ เตรียมตัวอยู่ รอครูฤทธิ์ค่ะ แต่ว่าพ่อเตรียมตัวสดเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเนี่ย ไปหาหมอตลาด ไปหาคลินิกแป๊บหนึ่ง
เนี่ยจังไหนจังมีแต่เบอร์เดียวกันก็แค่
เพชรเธอไปบอกแม่ค่ะ
แต่น้อยก็มึง
อะไรนะพ่อ
แต่น้อยนู่น
ไม่เป็นไร
ตอก
พ่อ
ตอกสิน้อย
พ่อชาวบ้านเขาบอกว่าให้หนูเอาตะกร้าไปขายให้ ผู้ปกครองเด็กนักเรียน วันนี้หนูจะเอาไปอยู่
ใช่ซื้อบ่ละ
เขาจะเอาไปเก็บเห็ด
ฮะอีเป็ด
เก็บเห็ดเก็บเห็ด
ตาน้อยสิ
จ้ะตาน้อยเลยพ่อไปเก็บเห็ด
ตาน้อยไปเก็บเห็ดเลย
เขาไม่เอาเห็ดเยอะไงพ่อ บอกว่าคุ้มพันอย่าลืมนะ เอาตะกร้ามาให้ผู้ปกครองหน่อย บอกแล้วบอกอีกกลัวหนูลืมพ่อ กลัวคุ้มพันลืม เดี๋ยวจะเอาไปให้ผู้ปกครองค่ะ ขอบคุณ FC หลายๆเด้อค่ะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ ช่องครูพันธุ์ ตุลากัน แล้วก็คุณพ่อง่าม ชมชื่นนะคะเด้อ เมื่อนี้ก็ถ่ายคลิปตอนเช้า อยู่หลังบ้านเด้อค่ะ พ่อสานตะกร้า ขนาดยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยค่ะ ตื่นขึ้นมาก็ลงงานเลย บอกว่า พ่อไม่ต้องรีบพ่อสานไปเรื่อยๆพักผ่อนไปเรื่อยๆได้วันละนิดละหน่อยก็ไม่เป็นไรแล้วแต่พ่อ บ่ได้บังคับพ่อสานเด้อค่ะ แต่ว่าเราออกมักสานเอง บอกให้หยุดให้พักให้อะไรก็พ่อก็ ยังสานงอๆแงกๆอยู่ ก็ตามใจพ่อ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ
มันออกหน่อยเนาะ มันเรื่องบ่
ช่องคร
ซีดอูอก
คำพันธุ์ ตุลากัน แล้วก็คุณพ่อง่าม
ออกหน่อยโพดเลย
ชมชื่นอะไรนะพ่อ
น้ำมันออกหน่อย
อ๋อเดี๋ยวจะทำรูใหม่นะพ่อนะ เดี๋ยวจะเจาะรูใหญ่ๆเลย เดี๋ยวว่ารันยูทำให้ตา
แม่น มันออกสำนีละมันเป็นอันที่ฉีดน้ำมันนั่น
มันออกแค่นี้แหละพ่อ
มันเป็นที่ฉีดน้ำ
รีดผ้า
รีดผ้า
พ่อถ้าออกเยอะพ่อฉีด5 ครั้งจะไม่หมดเหรอ
ฮะ
ฉีด5 ครั้งก็หมดสิพ่อ
เฮ้ย
<laughs> ใช่ไหม
บ่มันออกซีดแบบ
ออกแบบไหน
เป็น นี่ออกเป็นหูไปซื้อ บ่สี
เหรอ
บ่แตก
อ๋อ มันบ่แตก
บ่กระจาย
อ๋อมันบ่กระจาย เดี๋ยวจะไปหาซื้อกระบอกฉีดใหม่พ่อ เอาบอกว่า
<laughs>
ขอซื้อกระบอกฉีดตอกหน่อยอย่างเงี้ย
เอ๊ะ
มีไหม
ที่มีจิเหรอ
อยู่ร้าน20 บาทพ่อ
ฮะ
หนูจะไปซื้อให้ร้าน20 บาทด้วยครูยูว่านะ
เนี่ย
จ้าบอกว่าร้านซื้อกระบอกฉีดน้ำหน่อยค่ะจะเอาไปฉีดตอกเวลาตาง่ามสานตะกร้า
มีหมด
มีวรัญยูบอกว่ามีอยู่พ่อ
ที่
เดี๋ยวหนูซื้อให้นะพ่อนะ เอาพ่อเอารูใหญ่ขนาดไหน
เขียวใหญ่เพิ่นเลย
เอาเข้าไหนพ่อ
วานบ่แตกกระจายสลด
อ๋อว่าน้ำมันไม่แตกกระจาย ถ้าน้ำแตกกระจายแล้วชอบมาก
เป็นหูไปสิ
อ๋อ ก็เขาใส่รีดผ้าพ่อเอามาบูรณาการเอามาประยุกต์ใช้เฉยๆ ถ้าเอา เดี๋ยวหนูจะซื้อให้วันนี้แหละค่ะ จะไปหาซื้อ กระบอกฉีดน้ำมาให้พ่อ
เอา สิ้นคือเบิดเนี่ย หมูทอดเบิดแล้วเจ้าแม่ยายกินมันเถอะ เบิดแล้ว
เปิดกระติบข้าวอายุจะเต็มเลย นั่นแหละ ใช่ไหม ใช่ นั่นแหละ คุณฤทธิ์อาบน้ำเสร็จยังนะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อง่าม ชมชื่นค่ะ วันนี้ก็ถ่ายทำอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ หลังบ้านครูพันธ์นะคะเด้อพี่น้อง ถ่ายแต่เช้าเลยค่ะ ตามใจ เห็นพ่อนั่งสานแต่เช้าครูพันธ์ก็เลยมาจัดเลยค่ะ
อันนี้บ่เอาแม่แล้วนะ
เป็นไรพ่อ
ตกตะติ๋วมันนะ
เหรอเออ
แข็ง เอามัน
จ้ะ
บ่แตก
มันแข็งใช่ไหมพ่อ
แข็ง
มันแข็งมันแข็ง
เอาแต่ขี้เปียกแต่เปียกมัน
มันแข็งเกินไป
ก็
พ่อเหลาออกน้อยเปล่า
จากแม่มันเป็นละ
ถ้า
หักแล้วนะ
เราออกน้อย ฉีดเลยยูฉีดเลย เปิดเลย อันนี้เดี๋ยวป้าจะ สานตรงถ่ายตรงต่ำจัดการเลยยู หมอประจำตัว
เสียสามตัวสี่ตัวนะ
แต่เยอะๆเหรอพ่อเพราะว่ามันอากาศหนาว
มันหนาว
กลับมาบ้านนี่พ่อสานได้4 5 6 หาหน่วยแล้วค่ะหาหกหน่วยแล้ว เดี๋ยวไปหาหมอกลับมาก็น่าจะไม่ได้มา หวงกับท่านมีที่พ่อ
ใจจัน ใจ แม่ไปไหนอีกอะ กินไผ่เสียไปไหน เดี๋ยวจอย แม่ถูด้วยหัว
อย่างนี้นะ
เอา แล้วกินนะ
เอาพ่อค่ะ
กิน
เฝ้าฉีดยาก่อน
เอา มา กัน มาแต่บุญ ใจจะไปหาน้ำสีดำบ่มีเบิดอันยัง แต่สีน้ำตาลสีน้ำตาลก็ใส่รถมันดำหมดเดี๋ยวนี้ดำด้วย
พี่น้องเว้ากันค่ะพี่น้องเว้ากันติค่ะคือเสียงเว้าเสียงดังแท้ค่ะ
อันนี้ไอค่ะ
ไอจี <laughs> พี่สาวกับปลาดอกปลาจ้อยโซเลกันยามมื้อเช้า ว่าเป็นนกแตกหังแล้วค่ะ เสียงดังเลย เสียงดังฟังชัดค่ะเบิดบ้านเลย ขอบคุณ FC มากๆนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูพันธุ์ ตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ พ่อชูขึ้นค่ะ พ่อสวัสดี FC ค่ะ พ่อขาสวัสดี FC เลยค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ พ่อชูขึ้นให้ FC ดูหน่อยค่ะ ชูขึ้นนิดนึง โอเค นี่ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ดูหน้าพ่อด้วย โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ